สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ อ่านะครับมาสายนะครับเครื่องไฟกันนะครับ วันนี้สายเครื่องไฟนะครับ เป็นอ่าหน้าทองนะครับ หน้าทองไฟวนนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ หน้าทองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ อ่า เอฟ อี ที นะครับ สี่ร้อย เอ นะครับ สี่ร้อย วัตต์แท้นะครับ ตัวนี้ก็ อ่าหน้าก็ ซี ยู นะครับ สี่ร้อย เอ นะครับ ประดิษฐ์นะครับ เอ่อก็สภาพเครื่องก็หลายปีนะครับสำหรับท่านที่ยังเข้าใจนะครับก็ นะครับก็จะมีรอยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่เครื่องใช้งานปกตินะครับ เฟสก็จะเป็น เค หนึ่งเจ็ดหก นะครับ เฟสตัวนี้นะครับ ไฟบนนะครับ หน้าทองตัวนี้จะเป็น เค หนึ่งเจ็ดหก นะครับ เฟสนะครับ เครื่องก็ ใช้งานปกตินะครับ ด้านหลังนะครับ มียังไงบ้างนะครับ ด้านหลังก็ สัญญาณเข้านะครับ ลูกค้าก็จะเป็น เอ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแจ็คโฟนนะครับ ตอนนี้พ่วงแท่นอื่นนะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วนะครับ แถวละสองนะครับ อันนี้ขับกลางขับแหลมขับฮอนได้หมดนะครับ หรือจะเป็นขับเบสนะครับ อ่าเบสก็สิบห้าได้สี่ดอกนะครับสิบแปดได้คู่เดียวนะครับ สิบแปดได้สองดอกนะครับสิบห้าได้สี่ดอกนะครับสิบสองสบายนะครับฮอนแหลมป้องได้หมดนะครับ ตัวนี้สี่ร้อยวัตต์หน้าทองนะครับ ขับแหลมขับฮอนขับป้องได้หมดนะครับ ขับเบส นะครับได้ นะครับสิบแปดคู่หนึ่งนะครับสิบห้าสองดอกนะครับสิบห้าข้างละสองนะครับสิบห้าสี่ดอกนะครับสิบแปดคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ เครื่องใช้งานปกติ อันนี้ก็ยัง on อยู่นะครับ ระบบไฟวนนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบไฟวนก็ใช้งานได้ปกตินะครับรีเลย์นะครับ volume ก็ยังใช้งานได้นะครับ ไฟพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ ใช้งานปกตินะครับ แท่นนี้ก็ นะครับ กำลังวัตต์แท้นะครับกำลังวัตต์แท้นะครับ ท่านที่กำลังมองหานะครับ หน้าทองนะครับ อนุรักษ์แท่นเก่านะครับ ก็มาจัดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ย่อมเยาไปนะครับ สี่ร้อย เอ นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ ขายในราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย เอ นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ขับเบสขับกลางขับป้องได้หมดนะครับ ลากสายยาวได้นะครับ สบายนะครับกำลังเหลือๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ หน้าทองนะครับ ประดิษฐ์ไฟวนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูข้างในนะครับ เดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดูนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ เปิดฝานะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องนะครับ อ่าหม้อหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็หม้อดันหนึ่งลูกนะครับหม้อดันนะครับหม้อดันคือยังไงนะครับหม้อดัน อ่าเป็นหม้ออ่าลากสายยาวได้นะครับ ลูกค้าจะ ลากสายยาวยันแปดสิบเมตรนะครับร้อยเมตรนะครับหรือจะห้าสิบเมตรสี่สิบได้หมดนะครับกำลังไม่ตกนะครับก็ยังกำลังสี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับกำลังไม่ตกนะครับเพราะมีหม้อดันนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับ เฟสนะครับหนึ่งเจ็ดหกนะครับแปดตัวนะครับ คาปานะครับสองลูกนะครับตัวนี้ก็ขายในราคาอยู่ที่นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหานะครับหน้าทองนะครับ ของหายากนะครับของหายากนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับก็ ไม่ได้ผ่านนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับจากโทรศัพท์เข้า เครื่องเลยนะครับไม่ได้ผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวลองฟังแนวเสียงนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองแนวเสียงนะครับโทรศัพท์นะครับ เร่งแค่นะครับครึ่งเดียวนะครับนี่ครับ อ่าจากอันนี้นะครับข้างละสองนะครับต่อได้เลยนะครับผม นะครับ นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ เม็ดเดียวนะครับนี่ครับ อ่า นะครับ ผมเร่งโทรศัพท์แค่ครึ่งเดียวนะครับตอนนี้นะครับ สัญญาณแรงมากนะครับ นะครับ
ใส่ขยายตัวเดียวนี่บ่
นะครับ เม็ดเดียวนะครับ แรงมากนะครับยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับ นี่ครับ ครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับนะครับ ไม่มีข้อแขกนะครับนะครับ ใช้งานปกตินะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ห้าพันนะครับห้าร้อยบาทนะครับหน้าทองนะครับ อ่าสี่ร้อยวัตต์นะครับสี่ร้อยวัตต์แท้นะครับมีหม้อดันนะครับท่านไหนที่ต้องการก็ทักเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับนะครับชื่อเฟซแล้วก็เบอร์โทรผมนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเฟสหนึ่งเจ็ดหกหน้าทองสี่ร้อยวัตต์มีหม้อดันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ